คำขวัญชุมชน เรื่องเล่าตำนานฐานแหล่งเกษตรกรรม น้อมนำพระราชดำริ ปรัชญาวิถีพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรม งามล้ำน้ำใจวิไลบ้าน มงคล ชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น วัดมงคลชัยพัฒนา ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ได้รับความเมตตาจากพระวิสิทธิ์คณาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสระบุรี เจ้าอาวาสวัดมงคลชัยพัฒนา ผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อย่างเป็นรูปธรรม และยั่งยืนตลอดมา ชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น วัดมงคลชัยพัฒนา มีผลการดำเนินงานในการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง มีผู้นำชุมชนและคนในชุมชนเห็นพ้องร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์เป็นชุมชนคุณธรรม สอง กำหนดคุณธรรมเป้าหมายและกำหนดปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ สาม ร่วมกันจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรมของชุมชน โดยมีแผนการดำเนินงานที่เป็นความต้องการของคนในชุมชน เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนจำนวน สี่ กิจกรรม มีผลการดำเนินงานโครงการโดดเด่นจำนวน สี่ โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญตักบาตร สมาทานศีล เจริญจิตภาวนา นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ สอง การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อให้ประชาชนที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และให้สังคมเกิดความสงบสุขร่มเย็นสันติสุข สาม โครงการสนับสนุนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนพุทธเกษตร วัดมงคลชัยพัฒนา การสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การฝึกอาชีพการทอผ้า และการสร้างสรรค์ของใช้ ของประดับ ของฝาก จากงานจักสานเชือกถักเป็นต้น เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างอาชีพเสริม พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชน และประชาชนชุมชนคุณธรรมวัดมงคลชัยพัฒนา โครงการอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีสงกรานต์ เพื่อสืบสานรักษาประเพณีที่ดีงามของชุมชนให้คงอยู่ต่อไป ชุมชนได้มีการประกาศยกย่องเชิดชูบุคคลผู้ทำความดี หรือบุคคลผู้มีคุณธรรมในชุมชน และบุคคลอื่นที่ทำความดีให้กับชุมชน ชุมชนมีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมครบทั้ง สาม มิติ และชุมชนมีองค์ความรู้จากการเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ สามารถเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่นๆ เพื่อเข้าศึกษาดูงานได้ ชุมชนคุณธรรมวัดมงคลชัยพัฒนา ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบที่มีการขับเคลื่อนโดยใช้หลักของบวร คือ บ้าน วัด และโรงเรียน หรือหน่วยงานภาครัฐ นำหลักธรรมทางศาสนา พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และมิติทางวัฒนธรรม สาม มิติ คือ มิติทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มาแก้ปัญหาของชุมชน และบ่มเพาะคุณธรรม ความดีที่อยากทำให้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในชุมชน ส่งผลให้สังคมมีความสงบสุขและยั่งยืน